เพชรรารู้หรือเปล่า
ทำไมเกลียดขวัญชัยตัวนี้จัง
แม่ก็ดูสิ ก็ปลอมเนื้อปลอมตัวที่จะบอกเขาไม่ได้ฉันขวัญเมืองเนี่ยต้องเลยเพชรราเป็นคู่ครองเพชรรา รู้อะไรหรือเปล่า
อะไรเพคะเจ้าพี่
ก็มาเพชรราสั่งพี่ไปจับม้าป่าตัวนั้นม้าป่าตัวนั้นมันเป็นม้าผีและตอนนี้ขวัญเมืองถูกไอ้ม้าป่าบดขยี้ และไม่มีชิ้นดีแล้วจ้ะเพชรรา โอ้ยจะเป็นลม
โกหกว่าขวัญเมืองได้ตายไปแล้วแท้ที่จริง
โอ้โห
ว่าขวัญเมืองปลอมมาเป็นขวัญชัย
ขวัญเมือง
ด้วยความอิจฉาริษยาขวัญชัยครับท่านผู้ชม
ขวัญเมืองตายแล้ว
เออ
เพชรรา
ไม่เป็นไรเพคะเจ้าพี่ขวัญชัย หม่อมฉันเพชรราไม่อยากได้ม้าตัวนั้นแล้ว
โอ้เพชรรา ไม่อยากได้ม้าตัวนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขวัญชัยเนี่ยจะพาเพชรราเสด็จกลับเมืองวันนี้เลย ฮะ เดี๋ยวก่อน
อะ อะไรเพคะเจ้าพี่
พากลับเมืองลานาไทยมันไปทางไหนเนี่ย และไอ้ขวัญชัยก็ไม่ได้บอกเอาไว้ เพชรราจ๋า
เจ้าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะ
โอ้ เพชรรา ตอนนี้พี่ตกกระจายอะจำทางกลับเมืองไม่ได้แล้วจ้าว้าว
เจ้าพี่เพคะงั้นเอาอย่างนี้
ทำไมล่ะจ๊ะ
กลับไปตั้งหลักที่เมืองของหม่อมฉันก่อนนะเพคะ
โอ้ มือนิ่มนิ่ม เพชรรา พี่ไปที่ไหนไม่ได้ละขอไปอยู่เมืองกับเพชรราก่อนก็แล้วกันถ้างั้นไปกันนะจ๊ะไปเถอะเพชรรา
ได้เพคะเจ้าพี่
เฮ้ย อย่าไปใกล้เพชรรา ว่าผี ถอยมาเดี๋ยวนี้นะ
มองแม่ เพชรรา มาเดินน้ำตา ไหลนอง แม่เพชรรา มาเป็นเจ้าของหัวใจพี่ต้องฟุ้งซ่าน อยากจะพเยอ ให้เธอได้ยิน ก็ถูกฟ้าดินบันดาล
นี่มันม้าผีนะที่จะไปอยู่ใกล้มันนะเพชรราโอ้พี่นะเป็นห่วงเป็นห่วงกว่าเพชรราจะเป็นอะไรไปอ่ะทำไมพี่ใจขาดตายแน่เลยจ้า
ฉันเชื่อแล้วเพคะ ส่งสายตามองมา ทอง น้ำตา มา นองอาบหน้า พี่มาจ้า พี่มาจ้า
เรียกมาทำไมเนี่ย
เพชรราไว้ ว่าแล้ว ทั้งหัว คล้ายกับรู้ ภาษาคน แต่หญิง ไม่แจ้ง เหตุผล ใครกลับเป็นคน เคยผ่าน เคยอยู่เป็นคู่ ร่วมญาติกันทางสัญชาติยาน
เจ้าขวักเมืองขวากหน้ากลัวเพชรราเขาจะรู้ เพชรราอย่าไปอยู่ใกล้มันนะไอ้นี่มันม้าผีมันชอบทำอะไรเธอไม่เห็นแล้วว่าไอ้ขวัญเมืองมันตายไปคนหนึ่งแล้ว
จิตสัมผัส
พี่เขาเป็นอะไรไปเนี่ยพี่เขาตายแน่
ระหว่างนางเอกกับพระเอก
ค่ะเจ้าพี่
เจ้าขวากหน้า กลัวเพชรราเขาจะรู้ กูไม่ใช่คู่คอเคลีย กูไม่ใช่คู่ คอเคลีย ก็กลัวจะเสียแผนการ จึงบอกแม่เพชรรา ไอ้พวก ผีปอบมาป่า มันทำให้หน้าเออสงสารไอ้พวกหัวจรวดมันอวดอุตริ มันชอบใช้วิชามาร ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้มันจะฆ่ามันเอง
เจ้าพี่ อย่าทำอะไรม้าตัวนี้เลยนะพี่คะ เจ้าพี่ขวัญใจ
โอ้ยหัวพอมี
พี่ม้า